สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมช่อง เล่าให้ฟังเด้อ คลิปนี้จะมาเล่านิยายวายเรื่องเกิดใหม่มาเพื่อร้าย เรามาฟังกันไปพร้อมๆกันเลยครับ อ้อถ้าชอบช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม หรือกดปุ่ม Super Thanks ให้กำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ ตอนที่ 18 แค่ออกมาด้านนอกก็ได้กลิ่นเหมือนกับที่เคยได้กลิ่น ตอนเพิ่งเข้ามาในหมู่บ้านเป็นครั้งแรกปะทะเข้ามาเต็มจมูก ตั้งแต่เช้ามาก็เอาแต่ยุ่งเรื่องนู้นเรื่องนี้ จนไม่ได้ตั้งใจคิดว่าเป็นกลิ่นอะไร ตอนนี้ว่างแล้ว อาวหรานดมไปทางต้นตอของกลิ่น จึงค้นพบว่าแท้จริงแล้วกลิ่นนี้ก็คือดอกจินมู่ จิงฝานถาม ทำไมหรือ อาวหราน รู้สึกว่ากลิ่นดอกไม้นี่ช่างคุ้นเคยยิ่งนัก จิงฝานอึ้งไป น้ำเสียงแปลกประหลาด คุ้นอะไรกัน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกจินมู่กำลังบาน ไปที่ไหนก็มีมัน อาวหรานส่งเสียงอืมออกมาเสียงหนึ่ง พูดอีกว่า รู้สึกเหมือนเคยได้กลิ่นมาจากที่อื่นด้วย แต่คิดไม่ออก จิงฝานไม่ได้ต่อคำ อาวหรานมองดูจุดสีทองที่ปรากฏอยู่มากมายในสายตา อดพูดไม่ได้ว่า ดอกไม้นี่สวยมากจริงๆ เป็นสีทองสดใส และยังเปล่งประกายแวววาว ดูโดดเด่นไม่ธรรมดาเหมือนกับกิ่งของมัน ตัวดอกเองก็มีเส้นสีแดง บางๆปรากฏอยู่ด้วย จิงฝาน ไปกันเถิด อาวหรานพยักหน้า ในเมืองเล็กๆเช่นนี้ บริเวณรอบๆมีทัศนียภาพที่งดงาม ไม่ว่าจะเป็นลมฟ้าอากาศหรือดินล้วนช่วยส่งเสริม การเจริญเติบโตของพืชเหมาะแก่การทำเกษตรกรรม อีกทั้งตระกูลข้างเคียง ยังเป็นตระกูลจิงตระกูลใหญ่ทอ นี่มีประวัติความเป็นมายาวนาน เป็นตระกูลที่เป็นแพทย์มาทุกรุ่น รักสงบไม่ชอบแย่งชิง อีกทั้งตระกูลจิงเองก็มีอำนาจในแผ่นดินใหญ่ พวกที่จะมารุกรานพวกเขานั้นมีน้อยมาก พวกเขาเองก็ไปยุ่งกับคนอื่นน้อยมากเช่นกัน ทำให้บริเวณนี้แทบจะไม่มีสงครามเลย ถือเป็นหนึ่งในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อันสงบสุข แห่งหนึ่งบนแผ่นดินใหญ่เลยก็ว่าได้ เป็นสถานที่อันอ่อนโยน ที่เลี้ยงคนในพื้นที่ให้อ่อนโยนตามไปด้วย ทั้งสองคนเดินไปเรื่อยๆ มีเสียงหัวเราะรื่นเริงดังอยู่ตลอดทาง เพิงขายน้ำชาข้างทางเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยสนุกสนาน น้ำเสียงและเนื้อหาที่พูดไม่สกปรก หยาบคาย เป็นเสียงสดใสสนอหู อาวหรานพูดพร้อมรอยยิ้ม สถานที่เช่นนี้เหมาะกับคนมีคู่มาอยู่ด้วยกันชั่วชีวิต ปลูกต้นไม้ใหญ่สักหนึ่งต้น หาถ้วยชาหนึ่งใบ เลี้ยงเป็ดไก่สักหนึ่งฝูง มีลูกอีก2-3 คน คงสุขใจเป็นที่สุด จิงฝานตกตะลึง จิงฝาน วันคืนเช่นนี้ ที่อาวหรานกล่าวมานั้นยากนักที่จะเป็นจริงได้ อาวหรานเห็นเขาหยุดชะงักไป ถามว่า ไม่ชอบหรือ จิงฝานแค่หัวเราะพรืดออกมาทีหนึ่งก็เดินออกไป อาวหรานนอดถอนหายใจไม่ได้ ตนเองคงแก่แล้วจริงๆ คิดแค่อยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุขแสนสบาย คนหนุ่มสาวเช่นเขาคาดว่าคงอยากจะมีชีวิต ที่ยิ่งใหญ่สถานฟ้าสะเทือนดินเสียมากกว่า อาวหรานรีบเดิน2-3 ก้าวขึ้นไปให้ทันจิงฝาน อาวหราน หมู่บ้านรอบๆนี้มีเยอะหรือไม่ จิงฝาน เอาแค่ที่ใหญ่ประมาณนี้ก็มี10 กว่าแห่ง ที่ขนาดเล็กกว่านี้ยังมีอีกมาก อาวหรานร้อง อ้อ ออกมาหนึ่งเสียง ทั้งสองคนเดินไปถึงถนนเส้นหนึ่ง เห็นคนกำลังกางเพิงผ้า แขวนโคมไฟ อาวหรานสงสัย นี่กำลังทำอะไรกันอยู่ จิงฝานอธิบาย จัดเตรียมงานเทศกาลคืนวันพรุ่ง นี่เป็นพวกกลุ่มผู้ดูแลในเมืองมาจัดการ อาวหรานพยักหน้า หมู่บ้านอื่นๆ ก็เป็นเช่นนี้หรือ เราไปเดินดูที่หมู่บ้านอื่นบ้างดีหรือไม่ จิงฝานเลตามองเขา ที่อื่นก็ไม่ต่างกับที่นี่มากนัก โดยรวมแล้วก็เหมือนกัน จิงฝาน อีกทั้งงานเทศกาลดอกจินมู่ไม่ใช่ว่าทุกหมู่บ้านจะแยกกันไปจากหมู่บ้านหลายๆ หมู่บ้านพวกนี้จะร่วมมือกันจัดขึ้นมาต่างหากล่ะ แต่ละหมู่บ้านก็จะส่งการแสดงที่น่าสนใจของหมู่บ้านตนเองออกมา คาราวานแสดงพวกนั้นจะผ่านไปทุกๆ หมู่บ้านบริเวณใกล้เคียง แสดงติดต่อกันหลายวัน คนในหมู่บ้านต่างก็จะติดตามคาราวานพวกนี้ ออกไปท่องเที่ยวตามถนนเส้นต่างๆด้วย อาวหรานพยักหน้า งั้นค่อยไปพรุ่งนี้เถิด คุณชาย สนใจซื้อดอกไม้ไหม เจ้ากะ อาวหรานเงยหน้าขึ้นมาก็เห็นแม่นางน้อย อายุราว 11-12 ปียืนอยู่ตรงหน้าเขา ในมือถือดอกไม้สีสันหลากหลายเอาไว้ คุณชายช่วยซื้อดอกไม้หน่อยสิเจ้ากะ ข้าเพิ่งเก็บมาเอง สวยมาก คุณชายนำกลับไปปักในแจกันก็ได้ ยังสดไปได้อีกหลายวันเลยเจ้ากะ แม่นางน้อยกระพริบตาปริบๆอย่างคาดหวัง อาวหรานปฏิเสธเด็กๆไม่ค่อยเป็น แล้วก็คิดได้ว่าพอดีเลยจะได้ซื้อกลับไปฝากเสียงขายอย่างไรหรือ แม่นางน้อย1 อัดต่อ1 ดอกค่ะ อาวหรานเลือกมาหลายดอก สดสะพรั่งไปหมด งดงามอย่างยิ่ง ความคุ้นชินจากชีวิตในยุคปัจจุบันยังมีอยู่ อาวหรานจึงจะยื่นมือเข้าไปในกระเป๋า สุดท้ายลูบเสื้อผ้าอยู่เป็นนานถึงเพิ่งนึกขึ้นได้ ชุดนี้ไม่มีกระเป๋าสักหน่อย อีกอย่างที่สำคัญก็คือตัวเขาไม่มีเงินเสียหน่อย เห็นแม่นางน้อยมองตนเองตาละห้อย อาวหรานหันไปขอความช่วยเหลือจากจิงฝานอย่างเขินอาย ยืมเงินหน่อย จิงฝานจ้องเขาอยู่พักหนึ่ง ถึงจะยื่นถุงเงินส่งให้เขา อาวหรานรับเงินมาส่งให้แม่นางน้อย อาวหรานพูดไปเดินไป ขอบคุณนัก เอาถุงเงินคืนให้เจ้า จิงฝานส่ายศีรษะ เจ้าเก็บไว้เถิด อาวหราน ทำเช่นนี้ไม่ได้หรอก กินนอนอยู่บ้านเจ้า ยังใช้เงินเจ้าอีก ข้าอายจนไม่มีที่จะหลบแล้ว จิงฝานมองไปทางเขาทีหนึ่ง ตอนนี้คืนข้า คาดว่าต่อไปคงต้องยืมอีก ไม่สู้เอาไปเสียตั้งแต่ตอนนี้เถิด อาวหรานคิดแล้วคิดอีก ก็รู้สึกว่ามีเหตุผล ตนเองตอนนี้ทั้งร่างไม่มีอาจเหลือสักก้อนเดียว ก็คงต้องให้คนอื่นเลี้ยงแล้ว เช่นนั้นก็ขอบคุณนะ เขากล่าวเสริมอีกว่า ข้าซาบซึ้งใจจนไม่อาจหาคำใดมาเปรียบได้ ให้ดอกไม้เจ้าดอกหนึ่งแล้วกัน พูดจบก็ดึงดอกไม้ที่สวยที่สุดในกำออกมาส่งให้จิงฝาน จิงฝานมองแล้วพูดว่า เจ้าเก็บเอาไว้เองเถิด อาวหรานถอนหายใจ ไม่ต้องเกรงใจ ข้าเอาเงินเจ้ามายังไม่เกรงใจเลย จิงฝาน อาวหรานเห็นจิงฝานไม่รับไป ก็ยัดเยียดส่งไปให้เขา ทั้งสองคนยืนอยู่ด้วยกัน เวลาเดินไปมาบนถนนก็กลายเป็นภาพอันงดงาม เดินไปไหนก็มักจะมีสาวน้อยเขินอายหน้าแดง จ้องมองพวกเขา ตอนนี้ยังมาถือดอกไม้อีก สาวน้อยที่มีความกล้าสักหน่อยบนถนนตะโกนมาว่า คุณชายทั้งสอง งดงามยิ่งกว่าดอกไม้เสียอีกเจ้ากะ ดึงดูดให้คนรอบข้างหัวเราะตามอย่างเขินอาย อาวหรานสีหน้าดำคล้ำ ห้องพักที่ฮวาเลอร์ทิงชั้นสองชั้นบนสุด พวกอาวหรานถูกจัดไว้ให้อยู่ชั้นบนสุดนั้น เด็กๆในร้านยังยกน้ำร้อนมาให้ด้วย อาวหรานแช่น้ำร้อนอย่าง สบายยอกสบายใจ รู้สึกว่ารูขุมขนทั้งร่างได้เปิดออกแล้ว สุขสบายเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่ารู้หลงจู้จุดกำยานอะไรไว้ในห้อง ถึงแม้กลิ่นจะเบาบางแต่ก็น่าหลงไหล ทำให้คนผ่อนคลาย น้ำร้อนที่มีควันพวยพุ่งพุ่งบวกกับกลิ่น กำยานที่เหมือนกับยานอนหลับนี้ ทำให้อาวหรานหลับไป อาวหรานทำไมเจ้ามอบดอกไม้ดอกที่งามที่สุดให้พี่ข้า จิงเซียงเคาะประตูอยู่ด้านนอกตั้งนานสองนาน ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ คิดว่าอาวหรานคงหลับไปแล้ว อดค่อนแค้ไม่ได้ว่านอนแต่หัววันขนาดนี้เชียว จิงเซียงกำลังจะหันกายจากไป กลับมองเห็นแสงสว่างลอดออกมาจากภายใน แสงสว่างเด่นชัด เกรงว่าจะเป็นเทียนที่ดับไม่สนิทแล้วจะเกิดไฟไม่ขึ้น จึงตะโกนเรียนอยู่ข้างนอกอีกสองทีว่าอาวหราน ทว่ายังไม่มีเสียงตอบกลับเหมือนเดิม จิงเซียงคิดอยู่สักครู่ ก็ตัดสินใจผลักประตูเข้าไป อาวหราน อยู่ไหนล่ะ ไม่อยู่หรือ ไม่ใช่ว่าถูกศัตรูคู่แค้นจับไปแล้วนัก จิงเซียงเห็นหน้าต่างเปิดกว้าง พูดพึมพำพลางเดินอ้อมฉากกันลมเข้าไป อาวหราน ไว้ เสียงกรีดร้องนี้ ไม่เพียงทำให้อาวหรานที่หลับอยู่ในอ่างน้ำตกใจตื่น ยังเรียกจิงฝานกับจิงจือมาพร้อมกันด้วย จิงฝานที่วิ่งมาจากห้องข้างๆ ยัง ไม่ทันเข้าไปด้านในก็ถามอย่างร้อนรนว่า เซียงเซียง เจ้าเป็นอะไร ไม่เป็นอันใดใช่หรือไม่ จิงจือที่ตามมาทีหลังก็ถามต่อ เกิดอะไรขึ้น กลับเห็นจิงเซียงวิ่งออกมาจากหลังฉากกันลมด้วยสีหน้าแดงก่ำ พูดติดๆขัดๆว่า คือว่า ไม่มีอะไร จิงฝานเห็นท่าทางของจิงเซียง ไม่มีอะไรที่ไหนกัน แววตาเขาลึกล้ำ มืดมนราวหมึกดำ สีหน้าเย็นชาลงไปหลายส่วน มีจิตสังหารปกคลุมทั่วทั้งร่าง จิงเซียงถูกจิตสังหารที่ปรากฏขึ้น กระทันหันของพี่ชายนางทำให้ตกใจ จิงฝานจับแขนของจิงเซียง ดึงนางไปด้านหลัง ตัวเขาเดินเข้าไปหลังฉากกันลม จิงเซียงเห็นแล้วก็อดพูดอย่างร้อนรนไม่ได้ว่า ท่านพี่ อย่าเข้าไป คำเตือนนี้มาถึงช้าเกินไป จิงฝานเข้าไปหลังฉากบังลมเรียบร้อยแล้ว จิตสังหารทั้งร่างที่มีอยู่ ถูกฉากตรงหน้าทำให้สูญสลายปลิวหายไปกับสายลม จิงจือที่ตามเข้ามามองเห็นเอาหราน ที่นิ่งอึ้งอยู่ในอ่างน้ำก็อึ้งไปเหมือนกัน อดลูบปลายจมูกไม่ได้ ใช้เวลาเรียบเรียงคำพูดอยู่สักพักจึงพูดขึ้นว่า ไม่มีอะไรนี่ เอาล่ะ เอาล่ะ กลับไปนอนกันเถิด ตอนที่หมุนตัวจากไปก็อดค่อนแค้นไม่ได้ว่า จิงเซียง เจ้าเข้าไปทำไมไม่เคาะประตู เจ้าทำเช่นนี้ต่อไปข้าไม่กล้าอาบน้ำแล้ว จิงเซียงที่เดิมทียังกระอักกระอ่วน อับอายอยู่ได้ยินเขาก็โกรธจัดในทันใด ใครบอกว่าข้าไม่เคาะประตู ข้าเคาะอยู่ตั้งนาน เห็นว่าไม่มีคนตอบ กลัวอาวหรานจะเกิดเรื่องถึงได้เข้ามา จิงเซียงพูดจบความโกรธก็ยังไม่ลดลง มองจิงจืออย่างดูแคลน จิงจือ เจ้ากังวลมากไปหรือเปล่า ต่อให้เจ้าหลับจนตายไปอยู่ในห้องข้าก็ไม่สนใจหรอก อาวหรานได้ยินเสียงของจิงเซียง ในหูมีเสียงวิงวิง สมองกลับหนักอึ้ง พูดตามจริง จนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้สติกลับมา ตั้งแต่ที่จิงเซียงเข้ามาทำให้เขาตกใจตื่น เขารู้สึกมึนงงอยู่ตลอด หลับสนิทเกินไป มีความรู้สึกเหมือนยังอยู่ในความฝัน ตรงหน้ามีคนเพิ่มมาสองคน เขาก็ยังคงดึงสติกลับมาไม่ได้ จิงฝานเห็นท่าทางเช่นนี้ของอาวหราน พูดด้วยแววตาล้ำลึก อาวหราน อาวหรานตาปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง ฝืนทางตาถามอย่างมึนงงว่า หา มีอะไร จิงฝานเดินไปตรงหน้าเขา ยื่นตัวเข้าไปใกล้ เจ้าเป็นอะไร อาวหรานขยี้ตา ง่วงมากเลย หลับจนมึนไปแล้ว อดบิดขี้เกียจ และหาวออกมาไม่ได้ พูดเสียงอู้อี้ว่า เฮ้อ หลับสบายจัง ไม่อยากตื่นขึ้นมาเลย การบิดขี้เกียจนี้ทำให้น้ำในอ่างอาบน้ำกระเพื่อมขึ้นลงตามไปด้วย เกิดเป็นคลื่นหลู่ก็แล้วลุกเล่า ผิวกายภายใต้สายน้ำนั้นก็ดูสั่นไหวทำให้คนตาลาย จิงฝานชะงักไปนิด กัดฟันพูดว่า เจ้ายังหลับไม่ตื่นจริงๆ ตอนนี้คุณกำลังฟังนิยายวาย ช่องเล่าให้ฟังเด้ออาวหราน ฮึ กำลังสงสัยอยู่นั้นสายลมภายนอกก็พัดเข้ามา อาวหรานอดตัวสั่นไม่ได้ รู้สึกหนาวขึ้นมา ลมนี่เองที่ทำให้สมองของอาวหรานที่กำลังมึนงงอยู่ตื่นเต็มที่ เขาก้มศีรษะลง ถึงเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าตนเองยังคงแช่อยู่ในอ่างอาบน้ำชายหนุ่มที่อายุปูนนี้แล้วคิดว่าตัวเองนั้น มีประสบการณ์เยอะผ่านอะไรมามาก ตอนนี้กลับหน้าแดงขึ้นในทันใด ความโชคดีเพียงอย่างเดียวก็คือท่อนล่างเขายังมีผ้าพันไว้ ไม่ได้เปลือยไปทั้งตัว อาวหรานที่หน้าตาแดงก่ำพูดติดๆขัดๆว่า ช่วยช่วยข้าเอาเสื้อผ้ามาที จิงฝานโค้งริมฝีปากยิ้มบาง หยิบเสื้อผ้าพร้อมผ้าขนหนู ที่พาดอยู่ตรงเก้าอี้ข้างตัวส่งไปให้เขา อาวหรานบอกขอบใจอย่างกระอักกระอ่วน กลับเห็นจิงฝานยืนอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนเสียที อาวหรานหัวเราะอย่างเก้อกระดากออกมาสองเสียง รบกวนเจ้าออกไปก่อนเถิด จิงฝานเลิกคิ้ว หมุนตัวจากไป การสวมเสื้อผ้าครั้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการสวมเสื้อผ้า ที่เร็วที่สุดตั้งแต่อาวหรานเกิดมา อาวหรานอ้อมฉากกันลมออกมา เห็นว่าคนทั้งสามยังไม่จากไป ยังนั่งล้อมอยู่รอบโต๊ะ จิงฝานในมือจับคลึงเทียนสีแดงอยู่เล่มหนึ่ง จิงเซียง อาวหราน ในที่สุดเจ้า ก็ออกมา อาวหรานมองเห็นท่าทางดุร้ายของจิงเซียง จึงสั่นสถานไปทั้งร่าง ครั้งนี้จิงเซียงหายจากอาการเขินอายในตอนแรกแล้ว ความมีเหตุผลกจึงลับคืนมา แต่ยังคงมีความกระดากอายอยู่บ้าง ดังนั้นเพื่อบดบังความเก้อเขินนี้ จึงเริ่มด้วยการหาเรื่องคนอื่นก่อน รับบทเป็นผู้กระทำเอง ดังสำนวนที่ว่าอับอายกลายเป็นโทสะ อาวหรานเองก็กระอักกระอ่วนอยู่นิดหน่อย จิงเซียงเป็นเด็กผู้หญิง คาดว่าโตมาจนถึงตอนนี้คงเคยใกล้ชิด แต่กลับพี่ชายตัวเองบ้างเท่านั้น ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่เขามาอยู่ที่นี่ ถึงแม้จะรู้จักสนิทสนมกับจิงเซียงเป็นอย่างดีทำให้ใกล้ชิดกันอยู่มาก แต่ถึงอย่างไรก็ยังมีช่องว่างระหว่างสตรีและบุรุษอยู่ ถึงแม้การแสดงออกภายนอกของนางจะดูดุร้าย แต่แววตาที่ดูเหมือนจะแค่แกล้งโกรธปลอมๆนั้น ก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งนอกอ่อนในของนาง อาวหรานยิ้มอย่างอ่อนโยน วันนี้เดินมาทั้งวัน รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย จะโทษก็ต้องโทษเด็กรับใช้ในร้านตระกูลจริง ของพวกเจ้าที่เอาใจใส่เกินไป น้ำอุ่นกำลังสบายทำให้ข้ารู้สึกอยากหลับไป จิงเซียงเองก็รู้ว่าตัวเองโกรธอย่างไร้เหตุผล อีกทั้งเห็นอาวหรานยิ้มอย่างอ่อนโยน เอาความผิดทั้งหมดมารับไว้คนเดียว นางหัวเราะอย่างฝืดเฟือน ทั้งอับอายแต่ก็ต้องคลี่คลายสถานการณ์ไปด้วย นางยืดหลังตรง แหม อย่างไรเสียพวกเราก็ไม่ได้เห็นอะไร แล้วก็ไม่มีอะไรน่ามองด้วย พูดจบยังกระแอมกระอายอีกสองที ต่อไปอย่าเป็นแบบนี้อีกนะ ข้าน่าเป็นห่วงกลัวว่าเจ้าจะไม่สบาย อาวหรานยิ้มอย่างทำอะไรไม่ได้ ยื่นมือไปลูบหัวจิงเซียง แล้วนั่งลงร่วมวงด้วย จิงจือเห็นจิงเซียงมีท่าทางเขินอายอีกแล้ว เขาส่งเสียง ฮึหัวเราะเยาะออกมา เจ้าจะอายอันใด ไม่ว่าเจ้าจะเห็นอะไร คนที่ถูกเอาเปรียบก็คืออาวหรานนู่น เข้าใจหรือไม่ จิงเซียงโกรธขึ้นมาแล้ว เจ้า อาวหรานเห็นจิงเซียงหน้าแดงขึ้นมาจึงลูบหัวปลอบโยนนาง ก็จะพูดกับจิงจือว่า เจ้านี่ยังมีหน้ามาคิดเล็กคิดน้อยกับเด็กผู้หญิงอีก จิงจือส่งเสียงเฮ้อมาเสียงหนึ่ง ไม่สนเขา จิงเซียงอดพูดขึ้นมาไม่ได้ว่า อาวหราน เจ้าก็หลับเป็นตายเกินไปแล้ว ข้าเคาะประตูตั้งหลายรอบ แล้วยังตะโกนเรียกอีกหลายครั้ง เจ้าไม่ตอบกลับข้าเลย ข้านึกว่าเจ้าไม่อยู่แล้วก็กังวลว่าจะเกิดเรื่องขึ้นกับเจ้า อาวหรานนวดขมับ นั่นน่ะสิ ข้าง่วงมากเลย เลยหลับเป็นตาย อาวหรานเพิ่งพูดจบ จิงฝานที่นั่งอยู่อีกด้านหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เอ่ยปากพูดอันใด เลยสักคำมานานแล้ว เจ้าน่าจะไม่ใช่เพราะง่วงเกินไปถึงได้หลับไปหรอก คนทั้งสามทั้งตกใจทั้งสงสัยหันไปมองจิงฝาน อาวหรานเห็นจิงฝานพลิกเทียนสีแดงในมือไปมาอยู่ตลอด เทียนนี่มีปัญหา จิงฝานพยักหน้า จิงจือรับเทียนนั่นไป เอามาแตะหน้าจมูกแล้วดมกลิ่น มีกลิ่นจางๆบางอย่างที่ระเหยไปเกือบหมดแล้ว ถ้าไม่ตั้งใจดมก็คงไม่ได้กลิ่น อาวหรานเองก็รับไปดูด้วยเช่นกัน จิงฝาน คาดว่าคงเผาไหม้ไปจนหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแค่กลิ่นจางๆ อาวหรานเข้าใจในทันใด มิน่าละก่อนหน้านี้ข้าถึงได้กลิ่นหอมๆ ยังคิดว่าเป็นกลิ่นที่ของที่ร้านมีอยู่แล้ว จิงเซียงถามอย่างร้อนรน ท่านพี่ มีพิษหรือเปล่า จิงฝานส่ายหน้า เป็นยาเสน่ห์ ไม่มีพิษ พูดจบก็หันไปมองหน้าต่าง อีกทั้งหน้าต่างเปิดกว้างอยู่ตลอด ยาเองก็ระเหยออกไปเยอะแล้ว จิงจือ ไม่รู้ว่าเป็นผู้ใด แล้วมีจุดมุ่งหมายอะไร อันดับแรกที่อาวรานคิดถึงก็คือคนตระกูลทาง เพราะว่าในโลกใบนี้คงไม่มีใครนอกจากตระกูล ทางที่จะมาสนใจตัวรับกระสุน แทนอย่างเขาที่ไม่มีความสำคัญอะไรอีกแล้ว อาวหรานมองไปทางจิงฝาน พอดีจิงฝานเองก็หันมามองเขาเช่นกัน อาวหรานเดาว่า จิงฝานคงคิดเหมือนกันกับเขา จิงจือที่นั่งอยู่ทาง ด้านขวาของอาวหรานจู่ๆ ก็พูดขึ้นว่า อาวหราน คอเจ้าเป็นอะไร อาวหรานสงสัย เอ็นหัวลงมอง แต่เพราะอยู่ในจุดอับสายตา จึงมองไม่เห็นอะไร จิงฝาน หันมานี่ ให้ข้าดูหน่อย อาวหรานได้ยินก็หันศีรษะ ยื่นคอไปตรงหน้าจิงฝาน บนลำคอขาวละเอียดมีรอยสีแดงสดปรากฏอยู่ ดูโดดเด่นออกมา จิงจือที่อยู่ด้านข้างอดพูดขึ้นมาไม่ได้ว่า ทำไมมันถึงคล้ายกับรอยประทับริมฝีปาก จิงเซียงเองก็เข้ามาดู นางพูดอย่างจริงจังว่า เหมือนจริงด้วย จิงฝานยื่นมือออกไป ยึดหลังศีรษะของอาวหรานเอาไว้ ดึงเข้ามาใกล้ นิ้วหัวแม่มือลูบผ่านรอยสีแดงนั่น แต่กลายเป็นว่าลูบไปทีหนึ่งดันลูบจนมันแทบจะลบหายไปแล้ว รอยสีแดงที่เหมือนรอยประทับริมฝีปากนั้น ถูกลบจนจางลงไปมาก จิงจือที่อยู่อีกด้านหนึ่งอ้าปาก พูดด้วยความตกใจ โจร โจรเด็ดดอกไม้ โจรเด็ดดอกไม้ หมายถึง โจรมักมากรังแกผู้หญิง อาวหรานสีหน้าดำคล้ำ ถลึงตาใส่จิงจือ ยื่นมือไปลูบลำคอตนเอง ร่องรอยบนลำคอถูกจิงฝานลบออกไปไม่น้อยแล้ว อาวหรานลูบจึงติดแค่สีแดงจางๆ จิงเซียงมองซ้ายมองขวา อดพูดออกมาไม่ได้ว่า โจรเด็ดดอกไม้นี่ทำไมถึงสนเจ้า ไม่มาสนใจพี่ข้าล่ะ อาวหราน แม่นาง เจ้าจริงจังใช่หรือไม่ อย่าว่าแต่อาวหรานเลย จิงฝานเองยังอดเอาเกาลัดข้อหัวจิงเซียงไปทีหนึ่งไม่ได้ จิงจือสันสีสะท้อนหายใจว่า โจรสาวคนนี้ กล้ามากจริงๆ จิงเซียงสงสัย เจ้ามั่นใจได้อย่างไรว่าเป็นสตรี จิงจือเหลตามองนางทีหนึ่ง รอยประทับริมฝีปากสีแดง จะให้เป็นบุรุษหรือ จิงเซียงหัวเราะ ฮิฮิ มันก็ไม่แน่หรอกนะ อาจจะเป็นของบุรุษก็ได้ อาวหรานสีหน้าดำคล้ำ เด็กคนนี้ น่ากลัวจะเป็นสาววายเสียแล้วล่ะมั้ง จิงฝานโยกหัวจิงเซียงทีหนึ่ง อย่าไร้สาระ จิงเซียงทำปากยื่น จิงฝานมองไปทางอาวหราน เจ้าไม่รู้สึกอะไรเลยหรือ อาวหรานสั่นศีรษะ ข้าแค่คิดว่าเป็นหลงจู้มาจุดกำยานไว้ แล้วก็หลับไปทั้งอย่างนั้น จิงจือส่งสายตาดูแคลนมาทางอาวหรานที่หนึ่ง เป็นถึงคุณชายตระกูลอาว จะอย่างไรก็เป็นฝึกยุทธ แต่ไม่มีความระมัดระวังเลยแม้แต่น้อย อาวหราน ข้า อาวหรานยังไม่ทันพูดจบ จิงจือก็พูดอีกว่า กลับโดนโจรเด็ดดอกไม้ลวนลามเสียได้ แล้วยังไม่รู้อีกว่าเป็นโจรเด็ดดอกไม้สตรีหรือบุรุษ พูดออกไปช่างอายคนยิ่งนัก อาวหราน เมื่อกี้เจ้าไม่ได้บอกว่าเป็นสตรีหรืออย่างไร ผ่านไปไม่ถึงอึดใจก็ถูกจิงเซียงทำให้ไขว้เขวแล้ว ศักดิ์ศรีเจ้าอยู่ไหนกัน จิงจือหัวเราะเยาะต่อไปว่า เรียนวรยุทธ์ไปเสียเปล่าแล้ว คุณชายอาว ท่านต้องระวังตัวหน่อยแล้ว อาวหราน เจ้าเด็กนี่ยิ่งพูดยิ่งกระตือรือร้น นี่คิดจะคว้าโอกาสพูดจาสั่งสอนเขาเอาไว้ไม่ปล่อยเลยสินะ อาวหรานเลิกคิ้ว จิงจือ ขนเจ้ายังขึ้นไม่ครบ เลยกระมัง ขนยังขึ้นไม่ครบ หมายถึงอายุยังน้อย ไร้ประสบการณ์ ยังมองออกอีกหรือว่าเป็นรอยประทับริมฝีปาก เจ้าเคยเห็นสตรีทาสีแต้มชาติ หรือว่าตัวเจ้าเองเคยทามาก่อน จิงเซียงหัวเราะดังลั่น ฮ่าฮ่าฮ่า จิงจือ ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเจ้าก็มีมุมแบบนี้ด้วย จิงจือโกรธจนพูดติดๆขัดๆอยู่เป็นนาน กัดฟันพูดว่า สมน้ำหน้าที่เจ้าถูกลวนลาม โจรเด็ดดอกไม้นั่นน่าจะลักพาตัวเจ้าไปด้วยเสียเลย แค่จูบสักทีนับเป็นอะไรได้ ควรจะกินเสียอย่าให้เหลือคราบเลยมากกว่า อาวหรานมุมปากกระตุก เจ้าเด็กเลวนี่ รู้อะไรเยอะดีนี่ จะโทษเด็กตระกูลจิงว่าโตเร็วเกินไปนับว่าไม่ถูกต้อง เป็นเพราะคนตระกูลจิงเรียนวิชาแพทย์ เรื่องของชายหญิงในด้านนี้ก็ถือ เป็นส่วนหนึ่งของวิชาแพทย์เช่นกัน จำเป็นต้องได้เรียนรู้มาบ้าง ดังนั้นเด็กๆ ในตระกูลจิงมากบ้างน้อยบ้างก็พอจะรู้อยู่ โดยเฉพาะจิงจือ เขาไม่เคยละทิ้งความรู้ใดๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับวิชาแพทย์ อีกทั้งนิสัยเขาเป็นคนเถน ตรง แข็งกร้าว ต่อให้รู้เรื่องพวกนี้ ก็คงไม่เอาไปคิดไร้สาระ แค่เรียนรู้ไปตามปกติ จิงฝานไม่สนใจการปะทะฝีปากกันของพวกเขา ชายหนุ่มลุกขึ้นไปที่หน้าต่างเพียงคนเดียว หน้าต่างยังเปิดอยู่ ลมพัดเข้ามา ให้ความรู้สึกเย็นเล็กน้อย อาวหรานตามติดไปด้านหลังทันที พบอะไรบ้างหรือไม่ จิงฝานสั่นศีรษะ ไม่มี อาวหรานพยักหน้า พูดตามตรง ตอนแรกเขายังค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางหลังฉา แม่นางคนนี้ ไม่มีทางมาปรากฏตัวอยู่ในพื้นที่ ภายใต้ความดูแลของตระกูลจิงเฉยๆเป็นแน่ ถ้าบอกว่าไม่ได้มาเพราะ จีเต้า ก็คงแปลกเกินไปแล้ว ในเมื่อมาเพราะ จีเต้า จะเข้ามาในห้องเขาตอนกลางคืนนับว่าสมเหตุสมผลอยู่ แต่ตอนนี้ที่ทำให้เขาสงสัยก็คือรอยประทับริมฝีปาก ที่ปรากฏอยู่บนคอเขาอย่างไร้ที่มาที่ไปนี่ หลังฉาชอบจิงฝานต่างหาก เรื่องนี้เห็นได้ตั้งแต่เมื่อกลางวันแล้ว ว่ารักแรกพบต่อจิงฝานอย่างแน่นอน หลางฉาถึงแม้จะเป็นปีศาจสาว แต่ก็เป็นปีศาจสาวที่บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างแน่นอน คงจะไม่ไปสัมผัสผู้ชายทั่วไปง่ายดายเช่นนี้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการจุมพิตเลย หรือว่าจะเป็นแค่โจรธรรมดาทั่วไปจริงๆ จิงจือก็ตามมาด้วย ถามอย่างสงสัยว่า คนคนนี้เอายาเสน่ห์ไปใส่ไอ วอในเทียนตั้งแต่เมื่อใด ห้องนี้เพิ่งจะถูกจัดไว้กระทันหันก่อนจะมืดนี่เอง เขาคงไม่ถึงขนาดตามเรามาตลอดทางหรอกกระมัง จิงฝานสีหน้าเรียบเฉย ก็ไม่ยาก หาคนมาปลอมตัวเป็นเด็กรับใช้ในร้านเป็นใช้ได้แล้ว หรือไม่ก็ซื้อตัวคนในร้านเราไปเลย จิงจือ เดี๋ยวเรียกหลงจู้มาถามดู เด็กรับใช้ที่รับผิดชอบห้องอาวหรานคือผู้ใด ถึงจะพูดอย่างนั้น แต่พวกเขาก็คาดว่า คงถามเอาอะไรจากเด็กรับใช้ไม่ได้หรอก จิงฝานพูด 2-3 วันนี้เจ้ามาอยู่กับข้าเถอะ ไม่รู้คนผู้นี้จะมาอีกหรือไม่ อาวหรานลังเลอยู่เล็กน้อยแล้วพูดว่า ถ้าข้าไปอยู่กับเจ้า แล้วคนคนนี้ไม่มาแล้ว งั้นก็จับไม่ได้แล้วน่าสิ จิงฝานเหลตามองเขาไปทีหนึ่ง วางใจเถอะ ข้าจะส่งคนมาเฝ้าที่นี่ไว้ ปลอมเป็นเจ้า อาวหรานส่งเสียง อ้อ ออกมาเสียงหนึ่ง พยักยักหน้ารับ จบกันไปอีกแล้วสำหรับตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยนะครับ